หลุมศพ คุณเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เขาถือกันไหมครับ ว่าถ้าฝนตกหนักติดต่อกัน 3 วัน 3 คืน ดินที่เคยแข็ง มันจะเริ่มหลวม และสิ่งที่ถูกฝังอยู่ข้างใต้ มันอาจจะไม่อยากอยู่ข้างล่างอีกต่อไป เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านของผมเองครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ แถบชานเมือง ที่เพิ่งมีการขยายเขตที่อยู่อาศัย รุกเข้าไปใกล้กับป่าช้าเก่าของวัดท้ายหมู่บ้าน คืนนั้น ฝนตกลงมาหนักมาก หนักจนดินโคลนไหลลงมาจากเนินป่าช้า ท่วมถนนในหมู่บ้านจนเป็นสีแดงฉาน แต่สิ่งที่มาพร้อมกับน้ำโคลน คือกลิ่นครับ กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากสัตว์ตาย ผสมกับกลิ่นน้ำยาฟอร์มาลีน ลอยคลุ้งไปทั่ว จนชาวบ้านต้องปิดหน้าต่างหนี การมาเยือน ช่วงเวลาประมาณตี 2 เสียงหมาในหมู่บ้านที่เคยเห่าหอน จู่ๆก็เงียบกริบ เปลี่ยนเป็นเสียงครางหงิงหงิงเหมือนมันกลัวอะไรบางอย่างจนตัวสั่น ผมสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากหน้าบ้าน แฉะ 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 เสียงเหมือนคนเดินย่ำโคลนเปียกๆ เดินวนไปวนมา ไม่ใช่แค่คนเดียว แต่เสียงนั้นดังมาจากรอบทิศทาง เหมือนมีคนนับสิบกำลังเดินล้อมบ้านผมอยู่ ภาพสยอง ด้วยความสงสัย ผมตัดสินใจแง้มผ้าม่านหน้าต่างชั้นสองดู แสงไฟจากเสาไฟฟ้าข้างทางส่องให้เห็นภาพที่ทำเอาเข่าผมอ่อน บนถนนหมู่บ้านที่เจิ่งนองไปด้วยน้ำโคลน มีร่างของมนุษย์หลายสิบร่าง เนื้อตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยดินโคลนสีแดง เสื้อผ้าขาดวิ่น บางคนเดินขาเป๋ บางคนแขนห้อยรุ่งริ่ง พวกเขาเดินลากเท้าอย่างช้าๆ มุ่งหน้าไปยังบ้านแต่ละหลัง และที่น่ากลัวที่สุด คือตอนที่ฟ้าแลบเปรี้ยงลงมา ผมเห็นหน้าของร่างหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าประตูรั้วบ้านผม หน้านั้นซีดเผือด เนื้อหนังหลุดลุ่ยจนเห็นกะโหลก ที่สำคัญ นั่นคือ ลุงมัก สัปเหร่อวัดที่เพิ่งตายและฝังศพไปเมื่ออาทิตย์ก่อน จุดพีค ลุงมักค่อยๆ ยกมือที่เหลือแต่กระดูกขึ้นมา จับที่ประตูรั้วบ้านผม แล้วเขย่าอย่างรุนแรง กึ่ง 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 ปากที่เน่าเฟะขยับส่งเสียงแหบพร่าแข่งกับเสียงฝน เปิด เปิดเดี๋ยวนี้ ข้างล่างมันแฉะ น้ำมันท่วม กูหนาว กูจะขอเข้าไปนอนในบ้าน ทันใดนั้นไม่ใช่แค่ลุงมัก แต่ผีตายโหงทุกตัวที่เดินอยู่บนถนน ต่างพากันพุ่งเข้าไปทุบประตูบ้านทุกหลังในซอย เสียงกรีดร้องของเพื่อนบ้านดังระงมไปทั่ว พวกมันพยายามจะหนีน้ำท่วมจากหลุม เพื่อเข้ามาแย่งที่อยู่ของคนเป็น บทสรุป ผมรีบวิ่งไปเอาพระมาคล้องคอ แล้วมุดเข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้าจนเช้า พอรุ่งเช้าฝนหยุด ร่างพวกนั้นก็หายไป เหลือทิ้งไว้เพียงรอยเท้าโคลนที่เดินเข้าไปถึงในตัวบ้านของบางหลัง และหลุมศพที่ป่าช้าท้ายวัด ที่ดินปากหลุมเปิดอ้าออกเหมือนมีอะไรดันขึ้นมาจากข้างใต้ ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่ฝนตกหนัก ชาวบ้านที่นี่จะไม่มีใครกล้านอนชั้นล่าง และไม่มีใครกล้าเปิดประตูรับแขกยามวิกาลอีกเลย เพราะเราไม่รู้ว่าคนที่มาเคาะประตู เนื้อตัวเขาเปียกฝน หรือเปียกน้ำเหลืองกันแน่
ถ้าชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าฟังต่อในคอมเมนต์ และฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ